ตีไปกุตีอยู่ในขี่กองวัวและควายนั่นควายควายควายเห็นควายป่ะครับ โอ้ไปหาที่พักครับนี่ครับที่พักโอ้ยกระโจมอก แนวเป็นแนว
แสดงว่าจะพกเต็มแน่เลยมันปิดฝาไว้อย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยจับ
ไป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 
ไปไหนอะ ชีไปไหนอะ เฮ้ย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ทำอะไรน่ะ ว้าว แล้วนี่เราทำอะไรเนี่ยเรานอนในไหน กางเต็นท์นอน กางเต็นท์นอนเหรอ นอนกระโจมเลย
ไหนไหน ไหน เปื้อนแล้ว
ไหนไปดูอะไร
ควาย
ไหนอะ ไหน
เฮ้ย
ดูสิ เร็ว มาดูทางนี้เดี๋ยว
น้ำมือใหม่มาเสียใจดอกคุณน้ำมือใหม่มาเสียใจดอกคุณไม่แท้คุณผู้เลี้ยงเสียเสียงเขายังคอขอให้น้องของพี่มีหลักให้เป็นยิ่งคนหักให้บังมีวิไลไปศาลาละพันยาของเพิ่นไปศาลาละพันยาของเพิ่นจะผู้สูงจะเถิดละจะผู้สูงจะเถิดเลยหรือหมื่นซอยดอกขอให้น้องของพี่สดใสขอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนกับบุรุษชาสารต่อครับผม
เอาเต้นเร็วเต้นเร็ว
ชาติก่อนเราเจอคู่เคียงเก็บดอกไม้รวม
จุดดูแม่น้ำสองสีครับที่วัดโขงเจียมไปดูกันไปดูกันตามจิ๊กซอว์มาเลยตามจิ๊กซอว์มาเลย <laughs> ยิ้มหวานอย่างเดียวเลย นะครับ จุดชมวิวแม่น้ำสองสี ซ้ายมือนู่นไปลาวครับนู่นฝั่งลาว ลาวอยู่นู่น นี่ ลาวก็อยู่นี่ด้วย <laughs> นี่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งไทยอันนี้แม่น้ำมูลครับไปเป็นแม่น้ำมูลในไทย น้ำตาตกลงโจกแกโบกจังที่พอพอที่แกเอ๊ะยังไงยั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 งแลบลิ้นนะแลบลิ้นไฟช็อตเลยไฟช็อตใส่ ดูแม่น้ำดูแม่น้ำกันดูแม่น้ำดูแม่น้ำดูแม่แอปนุ่นอันนู้นดูแม่แอปนุ่น
มันเป็นสองสี
มันกินน้ำจากเทือกเขาทิเบต
ถ่ายรูปกับน้อง
เนี่ยจุดสามแยกพอดี แม่น้ำสองสี
อ่ะ
ไหน ไหน
ทำดีๆลูกทำดี
เห็นยังครับ เห็นมิวสิกวิดีโอดิ โอ้ นั่นนั่น มันไปได้เห็นปะ
แล้ว ต้องเอ๋วัดคูหาสวรรค์มันจะอยู่ฝั่งไหน
นู่นไง
ลงมัน ได้เหรอน่าจะได้นะคะ
ฮะ
ไม่น่าจะลงได้นะคะ
ได้
น้ำมันจะลึก